สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่นางทองกวาวนะ วันนี้เนี่ยจะพาทุกคนไปขุดจิ้งหรีดกันไป เดินมาสักพักเจอต้นฝรั่งที่มีลูกดกมาก มีสองต้นนะ อ้าวหาย อันนี้ฝรั่งหาย กะแล้วกัน อ้าวร่วงอีก ได้แล้วทุกคน ฝรั่งยุคลูกใหญ่ๆรสชาติเนี่ยเขาจะเปรี้ยวๆหวานๆนะ ไปทุกคน จิ้งหรีดเพิ่งได้ตัวเดียวเอง ไปไปขุด เจอแล้วรูจิ้งหรีด ถ้ามีจิ้งหรีดนะรูจิ้งหรีดเขาจะเป็นแบบนี้นี่เราจะเห็นว่ามันจะมีดินเนี่ยที่เป็นเป็นรอยของจิ้งหรีดเขาทำไว้เนี่ยนะก็จะเป็นแบบนี้ อย่าหลุดนะ อืม <laughs> ได้แล้วทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีแค่ตัวเดียวใช่ไหมเฮ้ยมีสองตัวหรือเปล่า เอาใส่ในขวดไว้เลย ในขวดเนี่ยเราจะต้องเจาะรูให้มันเป็นให้พอมีอากาศหายใจด้วยนะไม่งั้นน่ะเดี๋ยวเขาจะ หลุมเนี้ยเขามีแค่ตัวเดียวนะ ข้างในเนี่ยก็มี ไอ้สีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยเป็นขี้ของจิ้งหรีดนะ อันนี้เป็นรูที่เราสงสัยว่ามันจะมีจิ้งหรีด มันจะมีดินที่ ออกมาเป็นแบบเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆว่าจิ้งหรีดเขามาพรวนดินไว้อะ อุ้ยเจอไส้เดือน ลองดูดิ ฝีมือฝีมือจะเป็นยังไง มันมีสองรูอุ้ยเจอเจอแล้วเจอแล้วมันอยู่ตรงนู้น มันกำลังหนีเลยอะ หายไปไหนแล้วเฮ้ย มันมีรูสองรูเนี่ย ไปไหนแล้ว เฮ้ย หรือว่ามันจะหาย เดี๋ยว เอา เฮ้ยมันเข้ารูนี้หรือเปล่า อ๋อเจอแล้ว นี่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  ไม่ต้องพูด เฮ้ย ทุกคนเห็นไหมตรงเนี้ย เดี๋ยวดึงขาค่อยๆดึงขามันออก มันแบบ โอ้โอ้โอ้ได้แล้วได้แล้วตัวเบลอเลย ว้ายทุกคนมันจะกัด ฮะ เฮ้ย มา กระป๋องอยู่ไหน รีบเอาใส่ขวดเลยทุกคน ก่อนที่มันจะหนี เดี๋ยวเราจะขุดเข้าให้ลึกกว่านี้เพื่อดูว่ามันจะมีอีกตัวไหม มีอีกตัวหรือเปล่าโอ้ยมีอีกตัวจริงๆด้วย มันมีสองตัว อ้าว ขาขาด ได้มาแล้วตัวที่สองในรูเดียวนะ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวหารูใหม่ อ่า รูมันมีแล้ว เน่คือบิลลี่ ไม่ใช่ว่าสับโดนตัวมันเลย มันอยู่ลึกมากอะหลุมเนี้ยอยู่โคตรลึกอะ อันนี้ด้วงหรือว่าตัวอ่อนของจิ้งหรีด ฮะ อันนี้ตัวอ่อนของจิ้งหรีดนะเนาะลูกมันนะเนาะ กินได้ไหม อันนี้เราไม่เอาไปกินหรอกเนาะ รูนี้นะ เดี๋ยวดูก่อน อุ้ยเจอแล้วทุกคน มันมีสองรูนะ โอเคทุกคน โอ้จิ้งหรีดเขาเอาใบไม้เข้ามาด้วยเหรอ นี่มันอยู่ในรูนี้ทุกคนเห็นไหมเนี่ย เราจะค่อยๆดึงขามันออกมานะ โอ้โอ้โอ้กำลังจะออกมาแล้วทุกคน ว้าว ได้แล้ว เอาขวด ขวดไปไหน ขวด นี่นะ จิ้งหรีดที่เราหาได้ ตำน้ำพริกได้ละถ้วยหนึ่ง แถวนี้มีแตงกวาป่าด้วย กำลังจะออกดอกเลย มันต้องเอาขี้ออกด้วยเหรอ
อืมมาดิเนี่ยนอกวีเนี่ย
เอาปีกออกด้วย แล้ว อือหือ
ไอ้ข้าเนี่ยแบบบัวเขาเนี่ย
เจหมุนจะเสื้อผืนนะเจ
แล้วมาซื้อคุยเขาเนี่ย
ที่เราแค่เขาจะแขวะมุสาลาปุ
นะ
โห ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะ การทำจิ้งหรีดเนี่ยเขาจะต้องเอาปีกแล้วก็เอาขี้มันออกด้วย โอ้ดีนะที่เราไม่กินเมื่อกี้เนี่ย ถ้ากินก็กินทั้งตัว กินทั้งขี้ทั้งเยี่ยวอะ
啊，苦没没我也是给，啊，苦没没，你苦个不来？
พี่ติดาตลอด
来。
ที่แล้วนะ
อืม
เอานะ
我看个就通了老个胃口呢，还可可味了，给吃白白。
จิ้งหรีดที่ได้มาเราจะเอามาตำน้ำพริก ตอนนี้ก็คั่วพริกไว้รอแล้ว
งามเลยนี่
อืม
อีดอกกระดอ
จิ้งหรีดอะเอาขี้ออกแล้วเขายังเดินได้อยู่เลย
这边是黑的。嗯。可以。
อุ้ยล้างดินออกก่อนเนาะ
เออ 他妈妈，没去动。嗯。嗯。
ตำพริกสด ไม่เรื่อง
ไม่ได้ไหม มาเถอะจะโอ้เจ๊
我的话，我把那我这个大姐。啊，你你这种。
นี่แหละ
จิ้งหรีดสุกแล้วนะ เราก็จะเอามาตำรวมกับพริกเลย ตำให้ละเอียดเลย
你说他 T V 我把它喝完了，他把给倒完噻。
ใส่เกลือแล้วใช่ไหมอืม ใส่เกลือชูรส แค่นี้ อืมไม่
那个里面的我们
เอาไม่ต้องใส่น้ำอะไรหรอ
多里了，给他拿挖鬼的钱，搞快就赔了。
เฮ้ย
完了。
也没了。
ว้าว น้ำพริก เฮ้ย กับข้าวเราก็มีหลายอย่างนะ ไม่ใช่แค่น้ำพริก มีทั้งปลาทู ไข่ อันนี้เขาไข่เจียว แล้วก็มีน้ำพริกปลากระป๋อง แล้วก็มีผักสดด้วย จบไปแล้วนะคะสำหรับการล่าจิ้งหรีดมาทำอาหาร จิ้งหรีดเนี่ยรสชาติเขาจะมันๆนะ เอาไปคั่วหรือว่าปิ้งไฟก็จะทำให้มีกลิ่นหอมมากๆ ทั้งหอมแล้วก็หวานแล้วก็มันเลย อร่อยมากๆเลยทุกคน อ่ะอยากให้ทุกคนได้ลองชิมนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แม่นางทองกวาว พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ